Good Morning พระนคร
สวัสดีพระนคร
<laughs> สวัสดีพระนครครับ
สวัสดีพระนครค่ะ
เอาละครับ มาพบกันใน
รายการ Good Morning พระนคร
On the Route Go to
On the route ยู เอส เอ ครับ
อ่าวันนี้ไป แอล ยู เอส เอ นะครับผม โอ้โห ต้องบอกว่าวันนี้ตื่นเต้นนะครับผมวันแรกของรายการเราด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวฝากใจให้กับคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมที่ดูผ่าน YouTube ด้วยนะครับ ก่อนอื่นคุณผู้ชมสามารถรับชมนะครับผ่านทางสดตอนนี้เลยนะครับผม พี เอ็ม Station นะครับ และก็ช่องทาง YouTube ดูย้อนหลังได้ด้วยนะครับ ที่ Good Morning พระนครแอนด์ผองเพื่อน และที่สำคัญนะครับ อีกหนึ่งช่องทางสำคัญครับผม ไอ จี เอ็ม ที วี Friend ครับ ก็สามารถติดตามได้นะครับ Good Morning พระนคร On the Route ของเรานะครับผมก็ต้องบอกก็ต้องบอกว่า กลับมาอีกครั้งในปีนี้นะครับพวกนี้ตอนนี้ผมพูดยังตื่นเต้นเลยนะพวกคุณสองคนดูนะคุณจิมมี่เนาะตื่นเต้นไหมฮะ
ตื่นเต้นมากค่ะดูจากสีหน้าของแต่ละคนได้ค่ะ
อ่านะครับผมก็ จิมมี่ก็ตื่นเต้น ผมก็ตื่นเต้น คุณออสการ์ก็ตื่นเต้นเช่นกันนะครับผมวันนี้อยู่กับเราสามคนครับ ผมมิโอครับ
ผมออสการ์ครับ
จิมมี่ค่ะ
อ่าวันนี้นะครับผมต้องบอกว่าเหมือนเดิมครับ step ของเรานะครับผมการเดินทางนะครับผมการเดินทางไม่มีที่สิ้นสุดสำหรับพวกเรานะครับถ้างั้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มช่วงแรกกันที่ช่วงเที่ยวยาวๆ
ไปนั่นเองนะครับ
Let's go ช่วงเที่ยวยาวๆไป by Good Morning พระนคร เอาละครับผมช่วงนี้ช่วงเที่ยวยาวๆไปนะครับ
ครับผม ครับ ครับผมสหรัฐอเมริกานะครับ นอกจากจะเป็นประเทศใหญ่ทางมหาอำนาจทางเศรษฐกิจแล้ว ก็ต้องบอกว่า america นั้นยังเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวหลายๆคนนะครับ แล้ววันนี้นะครับตามเราไปเที่ยวกันที่สหรัฐอเมริกากันนะครับ เพราะนอกจากสหรัฐอเมริกาจะมีสถานที่ที่น่าสนใจแล้วยังมีธรรมชาติที่สวยงามแปลกตาไม่เหมือนที่ไหนในโลกมาก่อน มีถนนสายช้อปปิ้งของแบรนด์เนม ซึ่งถ้าน่าไปเที่ยวจริงๆแล้ว america ก็ไม่ก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ เพราะมีอีกแลนด์มาร์คหลายที่ไม่ว่าจะเป็นเทพีเสรีภาพเอ่ย สะพานโกลเด้นเกตเอ่ยนะครับ และต่อจากนี้จะเป็นอะไรนั้นก็ขอไปให้ทุกคนไปเชิญรับฟังกันได้เลยครับ
อ่าต้องบอกว่า america มีสถานที่ที่เป็นตำนานและประวัติศาสตร์อย่างมากมายนะครับคุณผู้ชมครับ เราไปเริ่มกันที่แรกนะครับ ผมคือเทพีเสรีภาพครับ ต้องบอกว่าอนุสาวรีย์ที่ยิ่งใหญ่นะครับ และมีคุณค่าทางจิตใจของชาวอเมริกันทุกคน ซึ่งเป็นของขวัญที่ชาวฝรั่งเศสมอบให้แก่ชาวอเมริกัน ในวันที่ america นะครับเฉลิมฉลองวันชาตินะครับผมครบรอบ หนึ่งร้อย ปีนะครับในวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยสิบเก้า นั่นเอง เทพีเสรีภาพนะครับเป็นประติมากรรมโลหิตสำริดนะครับเป็นรูปของเทพีลิเบอร์ตัสนะครับเทพีแห่งเสรีภาพของโรมันนั่นเอง มีลักษณะนะครับผมก็คือห่มเสื้อคลุม มือขวาชูคบเพลิง มือซ้ายถือแผ่นจารึกคำประกาศอิสรภาพของสหรัฐอเมริกา แสดงถึงความหลุดพ้นจากการเป็นทาสและสวมมงกุฎเจ็ดแฉก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของทะเลทั้งเจ็ด หรือทวีปทั้งเจ็ดนั่นเองครับ โดยในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับผมองค์การยูเนสโกประกาศให้อนุสาวรีย์เทพีเสรีภาพเป็นมรดกโลกอีกด้วยครับ
เรามาดูสถานที่ต่อไปกันค่ะ สะพานโกลเด้นเกตซานฟรานซิสโกค่ะ สะพานโกลเด้นเกตนั้นเป็นสะพานแขวนขนาดใหญ่และยาวมากที่สุดสะพานแรกของยุคนั้น ทอดยาวข้ามอ่าวตอนเหนือของเมืองซานฟรานซิสโก รัฐแคลิฟอร์เนีย ทำให้สะพานแห่งนี้เนี่ยได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของสหรัฐอเมริกาไปโดยปริยายค่ะ ที่นี่เนี่ยมีจุดชมวิวที่สวยมากๆของอ่าวเบย์เอเรียมหาสมุทรแปซิฟิก และมารินเฮดแลนด์ทางด้านเหนือของสะพานค่ะ ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยนิยมไปปั่นจักรยานแล้วก็เดินบนทางรองเท้าเลียบไปกับสะพานเพื่อที่จะได้ถ่ายรูปสวยๆแล้วก็ชมวิวกันค่ะ
มาต่อกันที่น้ำตกไนแองการานะครับของนิวยอร์กนะครับ น้ำตกไนแองการานะครับเป็นน้ำตกขนาดใหญ่ที่มีความสูงมากกว่า ห้าสิบ เมตร กว้างมากกว่า สามร้อยถึงแปดร้อย เมตรเลยทีเดียวนะครับ โดยที่ตั้งอยู่ระหว่างพรมแดนของ สหรัฐอเมริกาที่นิวยอร์กนะครับ และประเทศแคนาดาที่แอนทริโอ นักท่องเที่ยวสามารถนั่งเรือเข้าไปชมน้ำตกได้อย่างใกล้ชิด อีกทั้งยังสามารถไปเที่ยวได้ตลอดปีอีกด้วย แต่ผมขอแนะนำว่าในช่วงหน้าหนาวอาจจะมีอากาศที่หนาวเย็นมาก ดังนั้นก็ควรระมัดระวังเรื่องสุขภาพกันด้วยนะครับ
เอาละครับ เราไปกันต่อที่ Times Square นิวยอร์กนะครับผมซึ่งย่าน Times Square นะครับเดิมเนี่ยมีชื่อว่า Longcare Square และได้เปลี่ยนชื่อเป็น Times Square นะครับภายหลังที่ได้มีการก่อสร้างตึก Times นะครับผมซึ่งเป็นตึกสำนักงานใหญ่ของหนังสือพิมพ์ The New York Times เป็นจุดตัดสำคัญของถนนแมนฮัตตันนะครับ โดยจุดตัดของถนนบรอดเวย์กับถนนเซเว่นนะครับผมเซเว่นเอเวนิวเอเวนิวนะครับ เป็นย่านธุรกิจระดับโลก มีบรรยากาศคึกคัก รายล้อมด้วยตึกสูง และเทคโนโลยีที่ทันสมัย และได้กลายเป็นอีกหนึ่งสัญสัญลักษณ์สำคัญของนิวยอร์กไปแล้ว และอีกทั้งนะครับไทม์สแควร์ยังเป็นสถานที่จัดงานเขาดาวปีใหม่ อีกแห่งที่โด่งดังไปทั่วโลกด้วยครับ
สถานที่ต่อไปนี้นะคะ เป็นสถานที่เนี่ยชาวคนดูหนังเนี่ยต้องรู้จักค่ะ นั่นก็คือป้ายฮอลลีวูดลอสแอนเจลิสนั่นเอง
อ่า
คนรักหนังเนี่ยต้องพลาดไม่ได้ค่ะกับป้ายฮอลลีวูดที่ตั้งอยู่บนภูเขาลีในฮอลลีวูดฮิลล์บนเทือกเขาซานตาโมนิกาซึ่งเป็นหนึ่งแลนด์มาร์คของลอสแอนเจลิสค่ะ โดยเราเนี่ยสามารถมองเห็นป้ายฮอลลีวูดนี้ได้แทบจะทุกที่ในเมืองเลย แต่ถ้าอยากถ่ายรูปสวยๆเนี่ยก็ต้องเข้าไปใกล้กว่านี้ ด้วยการขึ้นรถบัสที่หอดูดาวกริฟฟิธค่ะ เพื่อขึ้นไปยังยอดเขา แน่นอนว่าสัญลักษณ์ของเมืองแห่งนี้เนี่ยจะเป็น signature ของการดูหนังค่ะ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกต้องมาสักครั้งหนึ่ง
เอาละครับผมก็ต้องบอกว่าประมาณนี้นะครับสำหรับช่วงเที่ยวยาวๆไปนะครับท่านผู้ชมครับต้องบอกเลยว่าการเดินทางไป america โดยที่ที่เราพูดกันถึงนี้นะครับคุณออสการ์และคุณจิมมี่ครับก็คือเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของ america เลยทีเดียวครับเอาละครับพักเหนื่อยกันไหมฮะ อ่าพักแค่ช่วงนี้นะครับเพราะว่าเวลาน่าจะไม่ทันจริงๆนะครับผมเดี๋ยวกลับมากันต่อใน Good Morning พระนคร On the Route ในช่วงต่อไปนะครับผมก็คือ Morning Culture ครับพักแป๊บเดียวเดี๋ยวรีบกลับมาครับ
Good Morning พระนคร Good Morning พระนคร
ช่วง Morning Culture ไปสัมผัสวัฒนธรรมแต่ละประเทศกับพวกเรา Let's go เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับมากันต่อนะครับกับ Good Morning พระนคร
On the Route นั่นเองครับ
On the route
เปิดไมค์หรือยัง
เปิดแล้วสิ
แน่ แน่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 นะฮะคนเราก็ลืมได้นะครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้หายไฮโซ เป็นไฮโซกันหรือยังครับ
อ่าตอนนี้เป็นแค่ยาจกคนหนึ่งค่ะ
ตายอย่าจกโอ้โหดูไม่ไฮโซเลยนะครับผมแต่วัฒนธรรมของประเทศอะไรวะอ๋อ america นะครับท่านผู้ชมครับก็ มีสถานที่เอ้ยไม่ใช่มีวัฒนธรรมอย่างมากมายกันเลยทีเดียวครับเรามาเริ่มกันที่อันแรกเลยนะครับผมก็คือการอ่าการทักทายแบบ america ก็คือการ shake hand นะครับซึ่งการ shake hand นี้เป็นเรื่องปกติครับท่านผู้ชมครับ อ่า หากพูดถึงการทักทายแบบอเมริกันสไตล์นะครับก็จะนึกถึงการจับมือที่เรียกว่า shake hand นะอย่างที่ผมได้พูดไปซึ่งการจับมือแบบ say hello ถือเป็นเรื่องปกติของที่นี่แต่ยังมีอีกหนึ่งอย่างนะครับที่คุณควรทำในขณะที่เรากำลัง shake hand กันอยู่นะครับผมก็คือการสบตาเพียงสบตาเธอนั้น <laughs>
ทำไมร้องเป็นแบบนั้นล่ะคะคุณมีโอ
อ่า เอ่อพอไหมล่ะ
อืมกังวานหูดีนะ
ครับผมกลางวานหูกลางวานหูในที่นี้คือโอ้โหมึงพูดอะไรวะแสบหูจริงอ่านะครับต่อกันเลยนะครับก็คือการสบตานะครับผมอ่า ไปไหนวะ ครับขอโทษครับผมเอาไปกันต่อนะครับผมที่ถ้าเราไม่สบตานะครับผมก็จะถือว่าเป็นมารยาทที่ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับผมถามว่าเสียมารยาทอ่าถ้ามีคนทักทายว่า Hi how are you คุณก็ควรตอบไปสั้นๆเลยว่า I am good how are you เหมือนกันซึ่งสามารถตอบกลับได้ทั้งคนที่รู้จักหรือคนแปลกหน้าที่เดินสวนกันก็ตามครับ
ครับผมมาต่อกันที่อีกหนึ่งมารยาทในในท่าทางการพูดคุยของแบบอเมริกันกันนะครับ นี่อีกหนึ่งมารยาทที่ควรรู้ไว้ในการพูดคุยหรือการแสดงออกทางท่าทางในการพูดคุยของแบบอเมริกันนะครับ นั่นก็คือ ถ้าคุณกำลังพูดคุยกับคนอเมริกัน หรือคนอเมริกันมาแซวคุณว่าคุณสวยหรือคุณหล่อ แล้วคุณเกิดอาการเขินขึ้นมาก็อย่าไปตีแขนของฝ่ายตรงข้ามเด็ดขาดเลยนะครับ เพราะถือว่าเป็นการเสียมารยาทอีกอย่างหนึ่งครับ ส่วนอีกเรื่องก็คือการใช้สรรพนามการพูดเกี่ยวกับอาจารย์หรือคุณครูที่เรารู้จักกันนะครับ เราไม่ควรใช้คำว่า teacher เฉยๆ เพราะมันจะฟังดูแปลกๆ และดูไม่ค่อยสุภาพครับ ให้เราเรียกชื่อของเขาตามด้วย Mister Miss หรือ Missus ตัวอย่างเช่น Mister Taylor หรือ Mister Missus Taylor หรือ Miss Taylor นั่นเองครับ สำหรับอีกหนึ่งมารยาทการพูดคุยของประเทศอเมริกาและประเทศอื่นๆ นั้นก็คืออย่าถามว่าทำงานได้เงินเดือนเท่าไหร่ รวมถึงอย่าถามเรื่องราคาเสื้อผ้าที่ใส่อยู่ ไม่ควรถามเรื่องอายุหรือเรื่องแต่งงานหรือยัง อย่าถามอย่าถามเพื่อไปเปิดประเด็นคุยแบบนี้นะครับ นอกจากจะไม่ควรทักทายพูดแซวแบบนี้แล้ว เขาก็อาจจะเสียหน้าได้ เช่นทักทายเพื่อนสาวอเมริกาของคุณว่า ทำไมช่วงนี้คุณถึงอ้วนจังเลย ห้ามทักทายแบบนี้เด็ดขาดนะครับ เพราะคำว่า fat หรืออ้วนถ้าไม่สนิทจริงๆ ก็จะถือว่าเป็นคำพูดที่แรงสุดๆ และเสียมารยาทนั่นเองครับ
ออสการ์อายุเท่าไหร่อ่ะ
อ้าวทำไมคุณพูดอย่างนี้กับผมล่ะมีโอ I don't like it นะ
ก็คุณเป็นเพื่อนผมมาผมถามได้ไหม
อ่าก็ได้ครับ ผมอายุ สิบเจ็ด นะครับตอนนี้
ตายสิบเจ็ดหรือเจ็ดสิบเอ็ดไม่แซวกันนะครับผมไปกันต่อ
หัวข้อต่อไปนะคะ คนอเมริกันเนี่ยรักกีฬาเป็นชีวิตจิตใจเลยค่ะ
คือแบบอ่าคือแบบเล่นกีฬาทุกวันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมถ้าสังเกตได้แบบพวกอ่าเหมือนอ่าเรียนหนังเรียนจบเงี้ยเข้ายิมใช่ไหมครับ
มีสนามบอลนี่คือเยอะมากเลย
ใช่ครับเอาเป็นยังไงจะเป็นยังไง
ประเทศอเมริกาเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องการแข่งขันกีฬาเป็นที่หนึ่ง ซึ่งคนอเมริกาจะให้ความสำคัญกับกีฬามากๆ ไม่ว่าจะเป็นเบสบอลหรือว่าฟุตบอลค่ะ แต่ที่แตกต่างเนี่ยก็คือกีฬาฟุตบอลของบ้านเรานะคะจะแตกต่างกับบ้านเขา ยกตัวอย่างเช่นคำว่าฟุตบอลในภาษาของอเมริกานั้นก็คือกีฬารักบี้ค่ะ ในอเมริกาเนี่ยจะเรียกกีฬาฟุตบอลว่า soccer นะคะ ดังนั้นก็อย่าไปเผลอเรียกว่ากีฬาฟุตบอลเป็นอันขาดให้คนอเมริกาฟังนะ เพราะว่า อเมริชาวอเมริกันเนี่ยเขาไม่ได้คิดว่ามันคือฟุตบอลเหมือนบ้านเราเนาะ
อ่าใช่ครับ แล้วแต่คนจะเรียกเนาะนะครับ เอาละครับผมขอข้ามมาพูดถึงเรื่องนี้เลยดีกว่าครับ เรื่องของกีฬากันไปแล้ว อาหารก็เช่นกัน คนอเมริกันนะครับผมเวลาเสิร์ฟอาหารนะครับเสิร์ฟอาหารจาน big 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 บึ้มเลยนะครับผมถือว่าเป็น normal day in America นะครับต้องบอกว่าอย่างที่บอกครับว่าอาหารอเมริกันนะครับผมขึ้นชื่อเป็นอย่างมากครับ แต่มีอีกอย่างหนึ่งที่ต้องบอกว่าทำให้คนเนี่ยอึ้งกันไปตามๆกันก็คือการเสิร์ฟอาหารไซส์ใหญ่นั่นเอง เพราะที่นี่นะครับถือเป็นสิ่งที่ปกติมาก เมื่อคุณสั่งอาหารราคาสมมติสั่ง สามสิบ ได้ สามร้อย สั่ง สามร้อย ได้ สามแสน อย่างนี้ก็คือใหญ่
สามแสนเลยเหรอคะ
อุ้ยชอบของใหญ่
อ่าชอบแบบเบิ่มเบิ่ม
เบิ่มเบิ่มแบบที่ว่าอาหารจานใหญ่ ดูหลังกล้องดิฮะ นั่งเบ้ปากแล้วนะฮะ ตีปากแตกเลย อ่านะครับผมต้องบอกว่าคนอเมริกันนะครับผมก็จะมีนิสัยรักการกินเป็นชีวิตจิตใจเหมือนคนไทยนั่นแหละครับ กินอยู่กับปากอยากอยู่กับท้องนะครับผม แต่แค่แตกต่างกันในเรื่องของขนาดไซส์นะครับผมที่เราได้วันนั้นเวลาเราไปสั่งอาหารเนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับที่อเมริกาว่าเฮ้ยโอ้โหทำไมจานใหญ่ขนาดนี้นะครับผมถือว่าปกติและก็คุณสามารถแบบกินแล้วอิ่มอิ่มอิ่มเต็มที่แน่นอนครับ ใช่ครับอย่างดังที่ชื่อช่วงว่าอิ่มหนำสำราญนั่นเองยังไม่ถึงนะครับ อ่ะอันสุดท้ายนี้คุณออสการ์เขาต้องบอกว่าคนอเมริกันนะครับผมก็คือเป็นคนใจกว้างใช่ไหมครับ friendly ด้วย
ใช่แล้วครับผม โดยที่ว่า america นะครับได้ขนานนามว่าเป็น melting pot หรือประเทศที่มีหลากหลายเชื้อชาติ ไม่ว่าจะเป็นเอเชียเอยยุโรปเอยแอฟริกาเอยหรือแม้แต่อเมริกัน native เอยก็ล้วนแล้วแต่อาศัยอยู่กับประเทศ america เป็นจำนวนมาก จากทั้งประสบการณ์ของตัวผมเองที่เคยพูดกับชาวต่างชาติชาวอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นมิสเตอร์แบดลี่หรือว่าคนต่างๆที่ผมรู้จักนะครับภายในโรงเรียนนี้ผมก็ขอบอกตามตรงนะครับว่าคนอเมริกันนั้นเป็นคน friendly และก็พูด honest อะไรตรงไปตรงมาจริงๆนะครับ เพราะว่านอกจากนี้นะครับคนอเมริกานะครับยังมีอัธยาศัยที่ดีและใจกว้างสุดๆ ซึ่งหากคุณมีโอกาสได้ไปอยู่ที่นู่นก็ไม่ต้องสงสัยแล้วนะครับว่าทำไมคนแปลกหน้าถึงชอบยิ้มและทักทายเราไม่ต่างจากคนไทยนะครับ เพราะว่าการพูดคุยกับคนแปลกหน้าหรือ small talk นั้นเป็นการพูดคุยเรื่องปกติที่ถือเป็นปกติของวัฒนธรรมของชาวอเมริกันนั่นเองครับ
เอาละครับผมต้องบอกว่าคนอเมริกันนะครับผมก็ทั้งใจกว้างและ friendly ทานอาหารจานใหญ่นะครับรักกีฬาและก็มีมารยาทในการพูดคุยต่างๆด้วยต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่ดีเลยทีเดียวนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราพักกันอีกช่วงหนึ่งครับเดี๋ยวกลับมากันช่วงสุดท้ายในช่วงที่ทุกคนลอยคอ
รอคอยครับ
อ่าตบมุกเก่งมากนะครับผมเก่งมากแสนรู้มากนะครับเอาละครับเดี๋ยวไปพักกันสักครู่หนึ่งนะครับติดตามกันในช่วง
อิ่มหนำสำราญค่ะ
ก่อนอื่นหิวหรือยัง
เดี๋ยวแล้วครับผม
กินข้าวยัง
กินแล้วสิ
แต่ยังหิวอีกไหม
แต่ถ้าเจอช่วงนี้น่าจะหิวเป็นพิเศษนะ
อ่าเดี๋ยวติดตามช่วงหน้าครับ
Good Morning พระนคร Good Morning พระนคร
ช่วง อิ่มหนำสำราญ เอาละครับผมกลับมากันต่อใน Good Morning พระนคร
On the route
On the route.
ช่วงที่แล้วเราลืม On the Route กันนะครับผมมาแล้วครับช่วงนี้คือช่วงอิ่มหนำสำราญนะครับช่วงสุดท้ายของรายการด้วยอ้าวไปอย่างรวดเร็วครับ
เอาละค่ะ สหรัฐอเมริกานั้น เราจะต้องนึกถึงเบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่
ใช่
อ่า แล้วก็มีมันฝรั่งทอดฮอทดอกด้วยนะ
ใช่
หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือ junk food หรือฟาสต์ฟู้ดมันเองค่ะ
ใช่
Yes no okay
<laughs> อ้าวไปอย่างรวดเร็วครับ
แต่ในความเป็นจริงแล้ววัฒนธรรมอเมริกานะคะ มีความหลากหลายกับพอๆกับประชาชนที่มีความหลากหลายด้วย ซึ่งความหลากหลายของประชากรในอเมริกานั้น เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้อาหารอเมริกามีการผสมผสานและการปรับตัว กลายเป็นเมนูใหม่ๆ ที่มีการ adapt ในวัตถุดิบต่างๆในท้องถิ่น แล้วก็มีความแตกต่างกันในแต่ละพื้นที่ด้วย และวันนี้ก็พวกเราก็จะมารวบรวมเมนูอาหารอเมริกันที่ต้องลองกันให้ได้เลยลุย
อ่าเนื่อง อ่าเนื่องจากเวลาน้อยนะครับขอเริ่มกันที่อันแรกเลยครับคือชีสเบอร์เกอร์ครับ
ครับผม ถ้าสมมุติว่าใครไปอเมริกานะครับ
สรุปสรุป
ทุกคนก็ไม่ควรพลาดชีสเบอร์เกอร์นั่นเองครับ ชีสเบอร์เกอร์เป็นวิวัฒนาการที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติของแฮมเบอร์เกอร์นั่นเองครับ
ใช่ครับ
อาหารอเมริกานั้นนั้นมีเมนูที่มีความแตกต่างจากแฮมเบอร์เกอร์ตามปกติ ว่ากันว่าถูกคิดค้นโดยพ่อครัวที่มีอายุเพียง สิบหก ปีเองครับ ซึ่งมีชื่อว่า Lionel Clark Sternberger ที่ร้านอาหาร The Right Spot ในแพสเดนีในแพสเดนารัฐแคลิฟอร์เนียนะครับ โดยที่ว่าได้เติมชีสเข้าไปลงในเนื้อเบอร์เกอร์นะครับ โดยที่ว่าเป็นแผ่นชีสวางอยู่บนชีสเนื้อ ชีสที่ได้ใช้นั้นเป็นทั้งอเมริกันชีส ชีสสวิส เชดดาร์ชีส และบลูชีส รวมทั้งอื่นๆที่เป็นชีสนะครับ
ครับ
โดยที่ว่าชีสเบอร์เกอร์ในปัจจุบันนะครับ มีหลากหลายรูปแบบให้พร้อมรับประทาน มากกว่าหนึ่งแผ่น ในขณะที่ท็อปปิ้งเจ้าก็จะมีพวกเบคอน ไข่ดาว แฮมเอยอะไรเอยนะครับ ไปจนถึงเห็ดชี้ฟ้าหัวหอม แตงกวาดอง รวมทั้งมะเขือเทศและผักกาดหอมนั่นเองครับ
อ่าต้องบอกว่าเป็นเมนูที่ทุกคนเนี่ยเป็น junk food ที่อร่อยนะครับและราคาถูกใน america ด้วยนะครับไปกันต่อที่อาหารอเมริกันนะครับผมยอดนิยมทางตอนใต้ของ america นะครับที่กลายเป็นเมนูสุดโปรดของใครหลายๆคนไก่ทอดที่เนื้อด้านในชุ่มฉ่ำเคลือบเปลือกเอ่อเคลือบด้วยเปลือกด้านนอกสีทองนะครับผมแป้งกรุบกรอบกับเมนูนี้นะครับผมก็คือช่วงไก่เอ้ยไม่ใช่เมนูที่ชื่อว่าไก่ทอดนะครับผมเป็นเมนูที่เกิดขึ้นช่วงล่าอาณานิคมนะครับ อ่าแล้วก็มีผู้อพยพจากชาวสกอตนะครับได้เข้ามาตั้งรกรากทางตอนใต้ของอเมริกา แล้วได้นำสูตรไก่ทอดนี้ขึ้นมาด้วย จากนั้นครับถ้าชาวอเมริกันนะครับแอฟริกันนะครับขออภัย ได้นำเครื่องปรุงรสและเครื่องเทศต่างๆนะครับมาใช้ร่วมด้วย จนกลายเป็นเมนูไก่ทอดแสนอร่อยอย่างทุกวันนี้นะครับ
เมนูต่อไป Mac and Cheese ค่ะ Mac and Cheese เนี่ยมีส่วนผสมอยู่แค่ไม่กี่อย่าง โดยใช้เพียงแค่มักกะโรนีและชีสละลายเท่านั้นเอง เป็นหนึ่งในอาหารยอดนิยมของชาวอเมริกัน ซึ่ง Mac and Cheese นั้น ดั้งเดิมจะประกอบไปด้วยเส้นพาสต้า มักกะโรนีแบบโค้ง และเชดดาร์ชีสค่ะ แต่แบบสมัยใหม่เนี่ยจะมีผักแล้วก็มีอบปิ้งด้วยเกล็ดขนมปัง หรือว่าใส่วัตถุดิบรสเลิศอื่นๆด้วย เช่นปูล็อบสเตอร์
อีกสามนาที
หรือว่าเห็ดทรัฟเฟิล ซึ่งเมนูนี้เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากอาหารพาสต้าของอิตาลีและฝรั่งเศส โดยคุณโทมัส เจฟเฟอร์สัน ประธานาธิบดีคนที่ สาม ของสหรัฐอเมริกา ที่ตกหลุมรักส่วนผสมของพาสต้าและชีสเมื่อตอนเดินทางไปยุโรปค่ะ จึงใช้เชฟเนี่ยเตรียมมักกะโรนีและชีสเสิร์ฟในงานเลี้ยง
เอาละครับผมก็งานเลี้ยงต่างๆเนาะมากมายเลยนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องอันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับสามช่วงเนาะจริงๆเวลาถ้าเหลือวันนี้ถ้าเหลือเยอะวันนี้เราก็จะไปช่วงต่อไปด้วยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับเอาละครับทั้งหมดนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ ที่ได้รับฟังและรับชมรายการของเราในสัปดาห์นี้นะครับ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับบางทีเราอาจจะพูดผิด หรืออาจจะตื่นเต้นตื่นตัวเพราะว่าเนื่องจากว่าวันนี้เป็นรายการวันแรกนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับคือ Good Morning พระนคร
On the route
On the Route
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ